ทุกคนเคยไหมที่รู้สึกว่าโลกนี้มันเทาๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสวยงามบางอย่าง ที่รอวันจะกัดกินเรา เหมือนคำศัพท์บางคำในภาษาอังกฤษนั่นแหละ ที่ถ้าไม่รู้ความหมายที่แท้จริง ชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ma Let English ช่องที่จะพาทุกคนไปแกะรหัสลับของภาษาอังกฤษ แบบที่ไม่เคยมีใครบอกมาก่อน วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำศัพท์ที่น่าสนใจมากๆ คำว่า venal แต่ก่อนจะไปถึงคำนั้น เรามาดูกันดีกว่าว่าในโลกแห่งความเทาๆใบนี้ มันมีคำศัพท์อะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่ ก่อนอื่นเลย คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงยอมขายวิญญาณ ยอมทำทุกอย่างเพื่อเงิน หรือบางทีอาจจะเพื่ออำนาจ คำตอบไม่ได้อยู่ในหนังครับ แต่อยู่ในคำศัพท์ วันนี้เราจะมาไขความลับของคำว่า venal และคำที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะทำให้คุณมองโลกใบนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว let's go คำแรกที่เราจะมาเจาะลึกกันก็คือ venal venal คำนี้เป็น adjective ครับ หมายถึงที่ติดสินบนได้ง่าย หรือที่ยอมรับสินบนเพื่อทำสิ่งผิดกฎหมาย มันมีความหมายในเชิงลบมากๆ พูดง่ายๆก็คือหน้าเงินนั่นแหละ ลองออกเสียงตามนะครับ Venal venal ใช้กับคนหรือการกระทำที่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน มักใช้ในบริบทของการทุจริต Corruption เช่น a venal politician นักการเมืองที่รับสินบน a venal motive แรงจูงใจที่มาจากการรับสินบน มีรากมาจากภาษาละตินที่แปลว่าการขายได้ด้วยนะ เห็นไหมครับว่า